วัสดีค่ะ วันนี้แม่เพ็ญพามาชมสวนครัวของเด็กหนุ่มพิการที่น่ารักคนหนึ่งที่มีเอาไว้บนระเบียงและดูแลเอง ขยันและน่ารักมากค่ะ มาชมกันเลยค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆ สวนครัวของน้องบอลค่ะ เขาจะปลูกเอาไว้ที่ระเบียงบ้าน อันนี้เป็น
หอมเปรย์หรือผักชีฝรั่งค่ะ
งามมากและใบอ่อน คือเขาอุดมสมบูรณ์มาก จะดูว่าไม่มีใบที่แก่ เขาจะเก็บออก และมีแต่ใบอ่อนๆค่ะ เขาดูแลเป็นอย่างดี เดี๋ยวให้ดูต้นพริกนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ต้นมีหลายต้นเขาตัดออก เขาทำความสะอาด แล้วให้ต้นพริกมันขึ้นใหม่ค่ะ นี่ก็เป็นต้นที่โตที่เขาไม่ได้ตัดออก เพราะว่ามันกำลังเป็น คือเป็นลูกที่มันเป็นสีแดงค่ะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะเอาออก เอามาปลูกใหม่ค่ะ นี่ก็เป็นเบี้ยมัน เขาเพาะเบี้ยเองนะคะเพื่อนๆนี่ เบี้ยพริกเขา แล้วอันนี้ก็เป็นนั่นน่ะ ผักอีตูไทยเนาะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร โหระพาใช่ไหมคะ อีตูไทยเนาะ อีสานว่าอีตูไทย นี่ค่ะ แล้วก็เป็นเบี้ย เขาจะปลูกของเขาเอาไว้นะคะเพื่อนๆ งามขึ้นงามมากเลยค่ะ เขาดูแลเป็นอย่างดีค่ะ แล้วนี่ก็เป็นกระถางใหญ่อีกกระถางหนึ่ง อันนี้เป็นเม็ด <laughs> เขาเอามาเพาะค่ะ เอาถึงสีเขียวแล้วก็สีแดงเอามาเพาะ มันจะได้เป็นเบี้ยขึ้นมาใหม่ค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็ตัดกิ่งไหนที่มันแก่เขาก็จะตัดออกค่ะ ตัดออกเพื่อที่จะให้มันขึ้นใหม่ <laughs> ดูสิคะเพื่อน เพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเขาตัดออก <laughs> จะได้เป็นต้นใหม่ค่ะ เขาทำความสะอาดของเขาทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย และนี่ก็เป็นต้นบอน <laughs> น่ารักมาก แล้วน้ำนี่เขาก็จะมีไว้ตลอดค่ะ พ่อเขาจะเอามาไว้ให้รดต้นไม้ ส่วนนี้ก็เป็นต้นมะละกอ ตัวนี้ก็ใกล้จะแยกได้เลยค่ะ ต้นมะละกอ ต้นไอ้นั่นอะ เขาเรียกว่า ฟักทอง ปลูกด้วยกัน เขาจะปลูกเอาไว้ มันเป็นเบี้ยขึ้นมาเยอะแล้ว แล้วลงมาถัดมานี่ก็จะเป็นข้างกะละมังนี้นะคะ เป็นต้นไม้เนาะ อันนี้เพื่อนๆเข้าใจดี รู้แน่นอนว่าต้นไม้นี่มันแพงค่ะเพื่อนๆเนี่ย กำลังโต แล้วเขาก็จะตัดไปเรื่อยๆค่ะ จะตัดเรื่อยๆนี่ก็เป็นสวนของเขานะคะ แล้วก็จะย้อนกลับมาตรงนี้ แล้วถังน้ำเขาก็จะมีอยู่ตามจุดต่างๆพ่อเขาจะเตรียมเอาไว้ให้ค่ะ และนี่ค่ะที่ห้อยๆเอาไว้ก็ต้องเต้งอยู่เนี่ย เนี่ยก็เป็นว่าน ดูอันนี้สิคะเพื่อนๆนี่ สวยมากเลยต้นบอน งามมากเลยค่ะ สวนของเขาส่วนตัวเลยนะคะก็ทำงานทุกวันดูแลเป็นอย่างดี ที่ระเบียงบ้าน ดูสิคะ <laughs> สวนนี้เขามาดึงออก <laughs> นั่งดึงน่ารักมากค่ะนั่งดึงออก นี่เขาก็ดึงค่ะเพื่อนๆนี่ นั่งดึงไม่มีอะไรทำเขาก็มานั่งดึงนั่งทำของเขาออก อันไหนมันแก่ <laughs> ก็ดูแลของเขาเป็นอย่างดีอันนี้เป็นสวนเขาเป็นยาบำรุงหัวใจ นี่ค่ะเขาดูแลเป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็บอนต้นใหญ่แล้ว นี่ก็เป็นโป๊ยเซียน ที่ใบเขียวชอุ่ม งามมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้มันเป็นคล้ายๆต้นนั่นนะคะมันแพงค่ะแต่ จำชื่อมันไม่ได้ค่ะเพื่อนๆโคนใหญ่มากสวย ดูแลดีมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่าสวนเขาเป็นยังไง อย่างนี้ค่ะสวนเขาจะอยู่บนระเบียง บนบ้าน อย่างนี้ค่ะ ถ่ายห่างๆให้ชม สวนของน้องบอลคนขยันค่ะ แล้วก็จะมีซุ้มไก่อยู่ตรงนี้อันนี้เขาจะปิดเอาไว้ ไม่ให้ไก่ร้อนเวลาแดดส่องมาจะได้ไม่ร้อน แล้วไก่นี้เขาก็จะดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ดูสิคะ <laughs> โตแล้วค่ะไก่สี <laughs> ข้าวปลาอาหารก็จะมีอยู่ข้างๆเอาไว้เติม เวลามันหมดนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ